ในบ้าน
คราวนี้เราต้องหมั่นจดจำตำแหน่งของดาวราหูในจักรราศีให้ดีๆ
คราวนี้ เราต้องจดจำตำแหน่งของดาวราหูใน
เพราะเราต้องใช้บ่อยใช้มากในอนาคต
ราศี ดี เพราะเราต้องใช้บ่อยใช้มากในอนาคต
หนึ่ง ดาวราหูเป็นอุจในราศีพิจิก
หนึ่ง ดาวราหูเป็น
อุจแปลว่ามีเยอะ
ราศี
มีมาก
แปลว่ามีเยอะ
หากเปรียบเทียบเป็นน้ำก็เต็มถังร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี
มีมาก หากเปรียบเทียบเป็นน้ำ ก็เต็มถังร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี
สอง ส่วนที่ยังไม่เต็มอุจ
สอง
มีแค่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เรียกว่า
ส่วนที่ยังไม่เต็มอุจ มีแค่ประมาณ
อุจจาวิลาศ
เรียกว่า
ก็คือมีเยอะมีมากเหมือนกันแต่พร่องไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของถัง
อุจจาวิลาศ ก็คือมีเยอะ มีมากเหมือนกันแต่พร่องไป
นี่คือดาวราหูที่เป็นอุจจาวิลาศในราศีตุลนั่นเอง
เปอร์เซ็นต์ของถัง นี่คือดาวราหูที่เป็นอุจจาวิลาศในราศีตุลนั่นเอง
สาม ดาวราหูที่ราศีตุลนี้
สาม ดาวราหูที่ราศี
มียศเพิ่มไปอีกตำแหน่งว่าเป็นราชาโชค
มียศเพิ่มไปอีกตำแหน่งว่า
อุจจาวิลาศที่แปลว่ามีเยอะมีมากแล้ว
ราชาโชค อุจจาวิลาศที่แปลว่า
บวกราชาโชคเข้าไป
มีมากแล้ว
ก็ได้มาง่ายไม่ต้องลงทุนมาก
บวกราชาโชคเข้าไป ก็ได้มาง่ายไม่ต้องลงทุนมาก
ก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำนั่นเอง
ก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำนั่นเอง
สี่ ส่วนดาวราหูที่เป็นอุจจาภิมุขในราศีธนูนั้น
สี่ ส่วนดาวราหูที่เป็นอุจจา
คือเลยอุจมาแล้ว
ในราศีธนูนั้น
พร่องไปนิดหน่อยแล้ว
คือเลยอุจมาแล้ว
ถ้าเป็นน้ำก็เหลือประมาณ
พร่องไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถัง
เป็นน้ำก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของถัง
ห้า คราวนี้ฝั่งตรงกันข้ามกับอุจ
ห้า คราวนี้
ที่แปลว่ามีเยอะ
ฝั่งตรงกันข้ามกับอุจ
มีมากในราศีพิจิก
ที่แปลว่ามีเยอะ
ตรงกันข้ามก็คือราศีพฤษภ
มีมากในราศีพิจิก ตรงกันข้ามกับราศีพฤษภ
เมื่อดาวราหูมาสถิตในราศีพฤษภแบบนี้
เมื่อดาวราหูมาสถิตในราศีพฤษภแบบนี้
เราเรียกว่า มีตำแหน่งเป็นนิจ
เราเรียกว่า
ที่แปลว่า
มีตำแหน่งเป็น
มีน้อย ไม่ค่อยพอเพียง
ที่แปลว่า มีน้อย
ถ้าเป็นน้ำในถัง
ไม่ค่อยพอเพียง
ก็ค่อนข้างแห้งขอดนั่นเอง
ถ้าเป็นน้ำในถัง ก็ค่อนข้างแห้งขอดนั่นเอง
หก ส่วนฝั่งตรงกันข้ามกับดาวราหูที่เป็นเกษตรในราศีกุมคือ
ส่วนฝั่งตรงกันข้ามกับดาวราหูที่เป็นเกษตรในราศีกุมคือ
ราศีสิงห์ ดาวราหูตรงนี้มีตำแหน่งเป็นประ
ราศี ดาวราหูตรงนี้
มีความหมายตรงกันข้ามกับเกษตรคือ
มีตำแหน่งเป็นประ มีความหมายตรงกันข้ามกับเกษตรคือ
ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ของของตน
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ไม่สมบูรณ์ไม่สม่ำเสมอ
ไม่ใช่ของของตน ไม่สมบูรณ์ไม่สม่ำเสมอ
นี่คือความหมายของดาวราหูที่เป็นประนั่นเอง
นี่คือความหมายของดาวราหูที่เป็นประนั่นเอง
เจ็ด ตรงนี้ให้จำเพิ่มไปว่า
เจ็ด ตรงนี้ให้จำเพิ่มไปว่า
ดาวเสาร์ที่ราศีกุมนั้น
ดาวเสาร์ที่ราศีกุมนั้น
มีตำแหน่งเป็นมูลเกษตร ความหมายเหมือนกับเป็นเจ้าเรือนเกษตรเช่นเดียวกับดาวราหู
มีตำแหน่งเป็น ความหมายเหมือนกับเป็นเจ้าเรือนเกษตร
ฉะนั้น
กับดาวราหู
ฝั่งตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ในราศีกุมก็คือราศีสิงห์
ฉะนั้น ฝั่งตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ในราศีกุมก็คือราศีสิงห์
จึงทำให้หากมีดาวเสาร์มาสถิตในราศีสิงห์นี้
จึงทำให้หากมีดาวเสาร์มาสถิตในราศีสิงห์นี้
มีตำแหน่งเป็นประไปด้วย
มีตำแหน่งเป็นประไปด้วย
มีความหมายตรงกันข้ามกับเกษตรเช่นเดียวกันคือ
มีความหมายตรงกันข้ามกับเกษตรเช่นเดียวกันคือ
ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ของของตน
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ไม่สมบูรณ์
ไม่ใช่ของของตน
ไม่สม่ำเสมอนั่นเอง
ไม่สมบูรณ์ ไม่สม่ำเสมอนั่นเอง
แปด ตำแหน่งสุดท้ายให้จำเพิ่มว่า
แปด ตำแหน่งสุดท้ายให้จำเพิ่มว่า
ดาวราหูมีตำแหน่งเป็นมหาจักรที่ราศีมังกรแปลว่าโลดโผน
ดาวราหูมีตำแหน่งเป็นมหา ที่ราศีมังกรแปลว่า
พิสดาร ไม่เหมือนชาวบ้าน
โลดโผน พิสดาร
แปลก
ไม่เหมือนชาวบ้าน
ยากแต่ทำแล้วออกมาดี
แปลก
เช่น
ยาก แต่ทำแล้วออกมาดีเช่น
หากดาวราหูหมายถึงความหลงไหลคลั่งไคล้ในสิ่งที่ชอบ
หากดาวราหูหมายถึงความหลงใหลคลั่งไคล้ในสิ่งที่ชอบ
สมมุติว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องเครื่องรางของขลัง
สมมติว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องเครื่องรางของขลัง
ก็จะสะสมมากเต็มบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นผู้เชี่ยวชาญเจาะลึก
ก็จะสะสมมากเต็มบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์
รู้ประวัติเป็นเซียนพระที่โด่งดังระดับประเทศไปเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเจาะลึก รู้ประวัติเป็นเซียนพระที่โด่งดังระดับประเทศ
นี่คือความหมายของมหาจักรคือ
นี่คือความหมายของมหาจักร
เล่นใหญ่ จัดใหญ่ หลงไหลคลั่งไคล้เป็นชีวิตจิตใจนั่นเอง
จัดใหญ่ หลงใหลคลั่งไคล้เป็น